ครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ เมื่อนี้ผมก็สิมาเปลี่ยนลูกปืนโรลเลอร์ ที่พาทำตั้งแต่ถอด จนประกอบเสร็จพร้อมใช้งาน เอฟ ซี เพิ่น ถามไอ้บอกผมว่า ให้พาประกอบ ให้พาถอด ตั้งแต่เริ่มถอด จนประกอบได้แล้วพร้อมใช้งาน เพราะว่ารถเวลาไปทำงาน มันเกิดการสึกหรอ แตก บัดนี้ คนงานที่เขาทำผู้เป็นช่าง บ่อยู่ เพิ่นก็เลยว่า ให้ประกอบ พาประกอบให้พอเป็นแนวทางที่ได้ประกอบแก้ขัด พอเราท่าช่าง เพิ่นว่ากับผมจั่งซี้ ผมก็เลยที่ได้พา เฮ็ด ครับ เอามา จัดการกันเลยครับ นี่ครับโรลเลอร์ มันจะมีชิ้นส่วนที่เราต้องถอด มันจะมีตัว นี้ ถอดตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ครับ มาครับ เริ่มถอดกันเลย อืมนะครับ อันนั้นอาจจะบ่เห็น ขอโทษนะครับ นี่ครับ ครับ เก็บ ก็ฝา ลูกปืน ฝาปิดจระบีครับ แล้วมันก็จะมีน็อตตัวหนึ่งเบอร์สิบสี่อยู่ในนี้ ครับ ออกมาแล้วครับ นี่เราก็ใส่เหล็กตัวนี้ตีตี อ้าว ออกแล้วครับ ออกง่ายแท้วะ บ่ได้ตีเลยครับ ออกแล้ว นี่ครับ แกนสลักตัวกลางที่เราขันน็อตเมื่อกี้นี้ อันนี้ มีซีลตัวหนึ่ง เฮากะ ผมก็ที่ใส่เหล็กตัวนี้ครับ เหล็ก เหล็กงัด จักรยาน งัดออกครับ ครับ ออกง่ายๆ ถ้าเฮาทาจระบี ไว้นะครับ มันบ่แห้ง เราซีล เบิ่งครับ มันหมดสภาพแล้ว มันล่ม ครับ เห็นบ่ นี่มันล่มแล้ว คันเฮาใส่ไปมันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่า มันจะ กันน้ำบ่ได้แล้วน้ำจะเข้า ลูกปืนมันจะแตกไว ตอนนี้เราก็มีกิฟตัวไหนครับตัวนี้ ขออะไรนะครับแป๊บนึง ครับขออภัยครับเมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อย มาครับทำกันต่อ นี่ครับเอ้าโอ้โหหลุด นี่ครับกิฟล็อกลูกปืน ครับบัดนี้เขากะ ความลงครับ สกัดตีลงเลยครับตีลงตัวนี้ให้ลูกปืนมันออก ครับ จอกเสร็จแล้ว แต่ว่าโรลเลอร์ตัวนี้มันเป็นโรลเลอร์ทางโรงงานนะครับมันจะมี มันจะเป็นลูกปืนอยู่สองตัว แต่ว่าถ้า พี่น้อง เอฟ ซี อยากได้ทนกว่านี้ก็คือ โรลเลอร์ตัวใหม่มีของมันจะมีสามตัวลูกปืน เขาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสามตัวแล้วแต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เงินเขาจะได้เพิ่มขึ้นครับ แต่ว่าก็มาคุ้มค่ากับการที่ว่าอายุการใช้งานมันก็มีสองอย่าง ของดีและของเสียครับ แต่ตัวนี้มันเป็นโรลเลอร์สูตรเราที่ใส่แค่ลูกปืนสองตัว ครับหลังจากที่เรานี่แล้วเราต้องเบิ่ง ครับกว้านจระบีอยู่ข้างในมันออกให้หมดทำความสะอาด ครับ แตก อืม มีโบสรถกลาง วันนี้เราถอดเสร็จแล้วแล้ว มาครับเรามาประกอบกัน เราจะเริ่มจาก นี่ครับ แหวนหนาแหวนรองตัวแรกใส่เลยครับ แล้วก็ลูกปืน ที่เราเตรียมอะไรกันมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ผมใส่จระบีไว้แล้วนะครับ เพื่อการ ได้ไว้ในการถ่ายทำ จระบีใส่จักหน่อยครับเอากันไปหน่อย ครับเราก็ดึงเลย บูทกลางครับ เราต้องใส่เจ้าลูกปืนไอเราต้องใส่จระบีก่อนนะครับนี่จระบีลงไปก่อน ใส่ลงไปครับ แบบนี้ แล้วก็ลูกปืนตัวสุดท้ายครับ ใส่ครับ ก็ คลิปล็อกลูกปืนครับ ใส่ครับ อันนี้ก็ ซีล โรลเลอร์ ใส่ลงไปครับ แต่ว่าก่อนเราสิใส่ให้ทาจาระบีจักหน่อยก่อนนะครับ เวลางวดหน้าเราถอดมันจะได้ง่าย นี่เราก็ ฝาปิดมันครับ แล้วก็ทาจาระบีนิดๆหน่อยๆนะครับเด้อ บ่ต้องใส่หลายก็ได้ ใส่ลงไปครับ นี่เราก็ใส่สลักลงไป แต่ว่าก่อนเราสิใส่สลักแกนตัวกลางให้เรา ตรงนี้มันจะมีบูทลูกปืนนะครับ เรา ให้มันเสมอตรงร่องก่อน เรียงให้มันได้ อันนี้พอเรียงแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยครับ ครับบัดนี้เราก็มาข้างหน้า จะมีน็อตตัวหนึ่งครับเบอร์สิบสี่หัวขันหัวใส่ไปครับ ฝาปิดจระบีใส่ลงไปครับ แล้วก็กิ๊บล็อกครับ ใส่ลงไปครับ ครับ ที่นี่ ก็เป็นการเสร็จแล้วครับพร้อมที่ใช้งาน ก็ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นกำลังแรงใจจนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ